สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วันนี้วันศุกร์วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 นะคะ นักเรียนก็เจอกับคุณครูอ้อยอีกเช่นเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องหน่วย การเรียนรู้วัฒนธรรมในกลุ่มอาเซียนของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอ้อยก็จะสอนนักเรียนเรื่องการละเล่นนะคะ การละเล่น พื้นบ้านของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานะคะ กลุ่มประเทศอาเซียนของเรามี 10 ประเทศนะคะ ว่ามีการละเล่นอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประจำถิ่นของเขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อยก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนนะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้านของแต่ละประเทศนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ ก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ซึ่งก็มีความรู้มาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
แจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หากพูดถึงการละเล่นพื้นบ้านของไทยนะคะ ทุกคนอาจจะคิดถึงมอญซ่อนผ้า ลีลีข้าวสารหรือม้าก้านกล้วยนะคะ แต่ยังมีอีกมากมายค่ะ
แต่ท่านรู้ไหมว่าอีก10ประเทศอาเซียนยังมีการละเล่นต่างๆ มากมายที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกับวิธีการเล่น ว่ามีอะไรบ้างและเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตในอาเซียนอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
การละเล่นพื้นบ้าน คือกิจกรรมการกระทำใด ๆ ที่ก่อให้เกิดความสนุกสนาน มุ่งเน้นเพื่อการออกกำลังกาย สร้างความสามัคคี ระหว่างผู้เล่นและผู้ชม โดยมีกติกาที่ง่าย ๆ ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป 1. ประเทศบรูไน วิถีชีวิตชาวบรูไน มีความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบายเนื่องจากเป็นประเทศที่ร่ำรวย การละเล่นพื้นบ้านของประเทศบรูไนได้แก่ เสือกินวัว ยิงหนังสติ๊ก ลากกากมะพร้าว และลูกข่างพื้นบ้าน 2. ประเทศเมียนมา วิถีชีวิตของเมียนมา มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาช้านาน การละเล่นพื้นบ้านของประเทศเมียนมาได้แก่ ตีไก่ บอลลูนโป่ง และกระโดดข้าม 3. ประเทศอินโดนีเซีย วิถีชีวิตชาวอินโดนีเซียทำประมง และทำเกษตรกรรม โดยปลูกพืชแบบขั้นบันได การละเล่นพื้นบ้านของประเทศอินโดนีเซียได้แก่ หมากหลุม วิ่งกระสอบ บอลลูนโป่ง ซ่อนหา และยิงลูกแก้ว 4. ประเทศสิงคโปร์ วิถีชีวิตชาวสิงคโปร์ ประชากรส่วนใหญ่จะมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการติดต่อธุรกิจ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศสิงคโปร์ได้แก่ ตีลูกล้อ โบลาติน แกซิง คับเต๊ะ และคองกัด 5. ประเทศกัมพูชา วิถีชีวิตชาวกัมพูชา คนไทยส่วนมากจะเรียกว่าเขมร การประกอบอาชีพ ชาวบ้านนำมันสำปะหลังมาตากบนถนนสองข้างทาง การละเล่นพื้นบ้านของประเทศกัมพูชาได้แก่ ซื้อแตงโม กระโดดขาเดียว ขโมยเจ้าสาว ลิงขโมยที่นั่ง และแมวไล่หนู 6. ประเทศเวียดนาม วิถีชีวิตชาวเวียดนาม จะใกล้เคียงกับชาวจีนที่มีการนับถือบรรพบุรุษ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศเวียดนามได้แก่ ดันไม้ ดึงกัน ปิดตาทาย ชิงช้าไม้ไผ่ และแมวไล่หนู 7. ประเทศฟิลิปปินส์ วิถีชีวิตชาวฟิลิปปินส์จะอาศัยอยู่ตามเกาะเล็กๆ และจะมีภาษาถิ่นเป็นของตัวเอง การละเล่นพื้นบ้านของประเทศฟิลิปปินส์ได้แก่ เสือข้ามห้วย กาฟักไข่ ชักเขย่อ 8. ประเทศมาเลเซีย วิถีชีวิตชาวมาเลเซีย เป็นคนใจง่าย เอื้อเฟื้อ ยิ้มง่าย ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำไร่ทำนา การละเล่นพื้นบ้านของประเทศมาเลเซียได้แก่ คองกัด แกซิง ว่าว 9. ประเทศลาว วิถีชีวิตชาวลาว ชาวลาวส่วนใหญ่จะใช้ภาษาลาวเป็นภาษากลาง จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนและเลี้ยงสัตว์ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศลาวได้แก่ ปั่นฝาขวด ขี่ม้า หมุนกระทะ และเดินโยกเยก 10. ประเทศไทย วิถีชีวิตของคนไทย เป็นสังคมเกษตรกรรมที่ทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนในระดับครอบครัว การละเล่นพื้นบ้านของประเทศไทยได้แก่ โผงผาง ตีจับ ว่าว หมากขุม กระต่ายขาเดียว เป่ากบ ม้าก้านกล้วย งูกินหาง กาฟักไข่ เดินกะลา มอญซ่อนผ้า ลีลีข้าวสาร หมากเก็บ และซ่อนหาค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ การละเล่นในแต่ละประเทศนะคะ ก็เป็นสื่อกลางอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เรานะคะ รู้ถึงวิถีชีวิตในแต่ละประเทศนั้นๆค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ เราควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ เพื่อไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาครับ
ค่ะ